สวัสดีครับพบกับผม ปาล์มไปไหนนะครับ <laughs> ตั้งใจจะออกเดินทางนะครับครั้งแรกเลย ไม่เคยขึ้นรถไฟมาก่อน <laughs> ในการขึ้นรถไฟครั้งแรกของผมนะฮะมีอายุขนาดนี้แล้วนะครับ อายุเท่าไหร่ทายกันเองนะครับ ว่าจะเดินทางไปกรุงเทพพอดีมีน้องไปด้วยนะครับ กะว่าจะไปเดินเที่ยวที่กรุงเทพสักหน่อยนะครับ ส่วนจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยติดตามกันเองนะครับ ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ ขึ้นรถไฟครั้งแรก <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี รถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ โอ้โหเดินทางกว่าจะถึง เจ็ดแปดชั่วโมง ถึงสักที เอาละก็หลังจากที่เราส่งน้องชายของเราไปทำภารกิจแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางแล้วนะครับนี่จะเจออะไรกันบ้างนะครับในวันที่หนึ่งนะครับก็มีแผนคร่าวๆนะครับว่าอยากจะไปที่ที่หนึ่งนะครับ น่ากลัวนิดนึงนะครับได้ยินว่า น่ากลัวนะครับ แอบดูรีวิวมานิดหน่อยนะครับนั่นคือคาเฟ่ผี <laughs> โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่ครับ แถวท่าพระเนี่ย เอ่อเป็น น่าจะของผู้ที่ทำรายการเอ่อ The Ghost Radio นะครับที่ผม research มานิดหน่อยนะครับ ก็จะเดินไปนะครับประมาณสักสองกิโลได้ <laughs> จากนี่ประมาณสองกิโลนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับ ตามทางไปเลย
เอาจริงๆที่กรุงเทพมหานครที่ ทุกอย่างมันดูรีบไปหมดเลย นะครับ น่าจะมีเราคนเดียวที่ slow life ที่สุดแล้ว <laughs> ในถนนเนี้ย นะครับ หาร้านก่อนเราอยู่ร้านอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย มันจะเดินเลยแล้วมั้งเนี่ย
อาหารนะคะอาหารก็จะมี
คันหนึ่งที่กำลังแล่นเข้ามา
มีเซตที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
สีเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ตัวนี้จะเป็นเซตเซตสตวกอ่าสตวกจะเป็นกิมมิคของทางร้านเลย
และก็ เป็นมีของข้างหลังเหมือนกันแล้วคนข้างหน้ารถมีสองคนเหมือนกันพี่
ก็จะเป็นรวมเครื่องเส้น นะคะ จะมีเจ้าไก่ไส้กรอกปอเปี๊ยะนักเก็ตแล้วก็มีผลไม้
อ่า ทีนี้
เป็นเรียกว่าเซตสตวกเคยเห็นใช่ป่ะที่เขา
ผมสองคนมองกันตอนเลยเพราะ
เคย
จะวางไว้ตามเสาไฟฟ้าอะไร
รถคันนี้มันต้องตาม
ใช่ครับเคย
เงี้ยเออประมาณนี้
ทันเรา
เห็น
อ่า แล้วก็จะมีเมนูยำยำของเราใช้เป็นผักซอสในการยำน้ำยำเราทำเองเลย
กั้นหายใจมองเลยพี่แจ๊คจังหวะที่รถมันผ่านมัน
แล้วก็เมนูผักขมอบชีสก็ทำใหม่นะคะ
มาใกล้ๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนคนขับตรงหน้าผม
นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณอันนี้เมนูแนะนำ
อ้าว ถอนหายใจเลยพี่
ผมมาเพราะเมนูนี้เลย
มันไม่ใช่
จริงเหรอ
ใช่ผมชอบก๋วยเตี๋ยวหลอด
มันช่างเหมือน
จริงเหรอ
ใช่ครับผมดูเพจแล้วผมมาเลยตัดสินใจมานี่ก่อน
ก็เพราะว่าตอนเนี้ย
มันเหมือนมากแล้วมันมาได้ถูกเวลาด้วยพี่
คนหลายคนเรียกร้องบอกว่าเรายังไม่ได้ทำ Grab ทำไลน์แมนไง
พออย่างนั้นปุ๊บมันก็
หลายคนบอกว่าทำสิทำสิก็เลยกำลัง
พี่ผมขอต่อเลยลองเอายังยังจะเอาอีกพี่บอกยังจะลองลองจนชัวร์พี่กว่าน้องเนี่ย
ทดลองทำไอเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดถังกันอยู่ จะใส่เป็นถัง
จะเดินทางต่อไปทางภูเก็ต
วันนั้นครูตีลอง แล้วเขาบอกเฮ้ย
อ่า
ปรากฏว่าใส่ถังแล้วมันแบบ
เสร็จจังหวะเนี้ย
มันนัวไง
พี่หนึ่งก็มา
ก็เลยบอกเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเสร็จก็จะผูกลายแต่ว่าหลายคนมาก็เมนูนี้แหละ
ก็ถามถามเป็นไงขับรถ นิ่งๆอะไรประมาณนี้
อืม
อ่าก็เลย
ผมสั่งเมนูนี้เลยแล้วก็
ได้เลยค่ะอ่ะพี่ดูเมนูก่อนค่ะ
ส่วนน้ำ
เสร็จแล้ว
ส่วนน้ำจะมีสามโซนด้วยกันค่ะจะมีน้ำซ่าโซดาผีน้ำกาแฟสดแล้วก็น้ำชงค่ะ
โจติเนี่ยก็เลย ได้เวลาก็เลยบอกครูพี่เดี๋ยวผมไป ภูเก็ตต่อนะ
อ่ามีผลไม้อะไรบ้างอ่ะ
ก็เลยถามว่าจะใช้เส้นไหนเขาบอกว่าจะจะใช้เ
ผลไม้จะไม่มีค่ะ
อันนี้เนี่ย
ส้นใหม่ไอ้เส้นใหม่
เนี่ยอันนี้
อ๋ออันนี้อ๋อถ้าเป็นน้ำ
ของที่พูดเนี่ยคือมันเป็น
ใช่ใช่
ตัวตัว signature อันจะเป็นเลือดแวมไพร์จะเป็นสลัดส้มแดงมะนาวสาตองเหลืองจะเป็นพีชกับส้ม
ถนนเส้นหนึ่งที่มันตัดไป แต่ว่า มันไม่ work ถนนเส้นนั้นเขาเลื่อนชื่ออยู่
ครับ
อ่าผีตาพระอ้อมจะเป็น
ก็เลยไปไปเส้นนี้
blue กับสตรอเบอรี่ไซรัปผสมกัน
อ่าแต่ผมไปเส้นนี้แล้วกันพี่ถ้าอย่างนั้น
อ่า ส่วนน้ำยาแม่มดจะเป็นเขียวพีชมะนาว
ก็ไป เส้นไปก็
ผมก็เป็น
อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตำสาบรูจะเป็นลิ้นจี่กับพีชค่ะ
พี่หนึ่งเองก็เลยบอกว่าเอ้ยเพชรเรา
อ๋อเอาเป็น
อ่า
มีที่พักหรือยังไปดูไฟ
นี่ละกันครับน้ำยา
ได้ค่ะ
ข้าง
แม่มด
น้ำยาแม่มดน้ำยา
บนไหมพูดไปก็พา
นะฮะ
แม่มดจะอยู่อันนี้
เดินไปหน้าเลยพี่ก็กดขึ้นมามีที่พักหรือยัง
แล้วก็นี่นะครับ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณอันนี้ค่ะ
เฮ้ยยังพี่เอ้ยไม่ต้องไปหาที่พักหรอกพักกับพี่เลย
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวสองอย่างกันก็ได้
พี่อยู่หัวพี่แถวนี้แหละ
ชื่ออะไร
ชื่อผมเหรอ
เดี๋ยว
เอ่ย
งานอยู่ที่ ก็ขึ้นไปข้างๆผมขึ้นไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยสแกนก็ได้ค่ะนี่ตัวเค้กแนะนำเลยนะ
ไกลข้างบนประมาณว่า ถ้าเกิดวันหลังผมมาจะไม่มีคนพูดคำว่าเมา
อันนี้ signature คือเค้กกระถาง
ผมเห็นแล้ว
ขึ้นได้เลย
อันนี้คือคนถูกหวยเยอะมาก
ผมว่าพี่ก็ต้องมีอะไร
ที่แรกผมว่ากะจะสั่งอยู่นะ แต่ว่า
ที่ไปฝั่งนี้
ผมเพิ่งกินของหวานมา
โอ้โห
นั่นคือตามป้ายเลย
ใช่เพราะไอ้ทูบนี่เลย
ตอนนี้แล้ว
<laughs> สวยมาก ผมเห็นแล้วสวยเลย
ต้องคุยกันด้วยขึ้นมาท่านั่ง เหมือนผมพยายามนั่งมาตลอด ท่านั่งแล้วผมก็โหเหงื่อแตกพักทั้งที่ห้องมันยังเขียวอยู่ เหงื่อแตกปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคือประตู
ตอนนี้ก็
ตอนนี้ซอยก็ไกลซะเหลือเกิน
รออาหารนะครับ
ขึ้นมาอีก
ความรู้สึกเหมือนมานั่งกับเพื่อนหลายๆคนนะครับ
เหงื่อไม่มาก นั่งปั๊บ
เพื่อนแต่ละคนน่ากลัวทั้งนั้นเลย
แต่เช้าพี่แจ๊ค ประมาณแค่หกโมง
<laughs> ได้ฟังเสียงพี่แจ็คด้วย
ใช่พี่มันมีแสงจริงแต่บรรยากาศมันไม่ใช่เลย
อ่าอันนี้เป็น
คือ
คาเฟ่ผีนะครับ
มัน
ของอาจารย์ที่อยู่ The Ghost Radio นะครับ
สาขามีทางกระโดด แล้วก็ต้องมีบรรยากาศ
ที่ทำการ research แล้วก็เดินมาเลยนะครับระยะประมาณสองกิโลนะครับ
ส่วนฝั่งนู้นมันเหมือนป่าโกงกางที่มัน
ร้อนอยู่เหมือนกันข้างนอกร้อนมาก
ธงแล้วก็มีไฟจากที่วางลงมา
แต่ข้างในก็เย็นเจี๊ยบเหมือนกันนะครับ <laughs>
ใช่ ส่วนเรื่องตรงนี้ ประมาณนี้
เต็มไปหมดเล ตอนนี้ก็กลัวอย่างเดียวอะกลัวเซอร์ไพรส์อะ <laughs> โอ้ผีเยอะมาก ถึงดาดฟ้าเลยปะเนี่ย โอ้โหมียันดาดฟ้าเลยทุกคน อ๋อมันได้เปล่า เราต้องดึง ว้าว โอ้โหเซอร์ไพรส์มาก โชคดีมีวิวให้ดูแล้ว ตูแล้วเนี่ย ก็อยู่ อยู่ติดวัดเลยครับ วัดอะไรหนอ วัดหลวงพ่อเกศรนะครับอยู่ติดวัดเลยคาเฟ่ผี <laughs> ขึ้นมาถึงดาดฟ้าเลยตอนนี้ มีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับค่าอาหารก็ไม่ไม่แพงมากนะครับ พอดีพอดีอยู่ในกลางเมืองด้วย นะครับ อ่ะ ก็หลังจากที่เราออกจากวัด คาเฟ่ผี ที่อยู่แถววัดหลวงพ่อวัดหลวงพ่อเกศรแล้วนะครับ เราจะเดินทางไปกันต่ออีกประมาณ สองกิโลกว่า โอ้ยแดดก็ร้อน ไปที่วัดอรุณนะครับเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวไปดูกัน เกือบถึงแล้ว ครับเห็นลางๆแล้ว วัดอรุณนะครับ ว่าจะไปดูที่ท่าเรือสักหน่อยตอนนี้ก็อยู่แถวๆหน้ากองทัพเรือ ครับ อีกนิดเดียว ไปกันต่อ
สวยมาก คนเยอะมากเลย ชาวต่างชาติก็เยอะมากนะครับวัดอรุณ เดี๋ยวไปชมนะครับอินเสิร์ตกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็หมดเวลาเที่ยวละ <coughs> ได้เวลาเดินกลับไปรับน้องชายแล้ว อยู่ เทคโนพาณิชยการลาดดำเนิน ตอนนี้ก็ เดินไปที่ซอยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ตาม จี พี เอส มา เจอกัน อันนี้คือหน้าตา หน้าตาหลังจากทำภารกิจเสร็จ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ว่าจะเทสอบแล้วไม่ไปแล้ว
ว่าจะเทสอบแล้วก็หนีไปเที่ยวกับผมแล้วตอนนี้ สนุกอยู่คนเดียวเลยอะ ก็ลงรถไฟใต้ดินต่อ กลับห้องแล้ว
เอารองเท้าอยู่ทำไม
ทำไมอะ <laughs> เจ็บเท้าเหรอ พี่ก็เจ็บนิ้วก้อยเหมือนกันเนี่ย เดินเยอะจัด
เพื่อที่จะเชื่อมกับตาราง
ไหนนี่เหรอ
อ้าวในที่สุดก็เดินมาถึงที่พักแล้วโอ้โหทั้งวันเลย เดินขาลากเลย <laughs> Let's go
ฉันไปก่อนนะครับ
ไม่ไปด้วยกัน รอรีบอ่ะ <laughs> สภาพ เสียงไม่เหลือแล้ว อยู่ชั้นไหนแล้ว ชั้นห้า หนีบมือซะ เอ้ผอมแล้วเนี่ย เก็บพุงเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม คิดว่าจบแล้วใช่ไหม <laughs> สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ โอ้โห คุณสุดยอดมากนะ ที่ติดตามผมมาถึงขนาดนี้ เดินป่าเที่ยวไหนตอนไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าการเที่ยวของเรายังไม่จบนะนะครับ อ่า ก็ไม่ใช่มีแค่ทริปนี้นะครับ ผมก็จะค่อยๆทำนะ แล้วก็จะตัดคลิปแล้วก็ลงเรื่อยๆ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ ต้องติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ อ่า ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่กดแชร์ อ่า อยากให้ผมปรับปรุงตรงไหน คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย ผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ แล้วฝากด้วยนะครับ ติดตามช่อง TikTok ของผมด้วยนะก็มีเหมือนกันนะ ก็จะค่อยๆลงคลิปนะครับ แล้วก็มี YouTube ที่กำลังค่อยๆทำนะครับ ชื่อช่องปาล์มไปไหน <laughs> ก็จะออกตะลอนทัวร์เรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีที่ไปก็จะไปกันนะ